ความหมายของคำว่าสังขาร ภิกขุทั้งหลายก็สังขารเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายเจตนาหกหมวดนี้ คือสัญเจตนาในรูป สัญเจตนาในเสียง สัญเจตนาในกลิ่น สัญเจตนาในรส สัญเจตนาในโผฏฐัพพะ สัญเจตนาในธรรม ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าสังขาร ภิกขุทั้งหลายเพราะอะไรจึงเรียกว่าสังขาร เพราะปรุงแต่งสังคตธรรมจึงเรียกว่าสังขาร ปรุงแต่งสังคตธรรมอะไร ปรุงแต่งสังคตธรรมคือรูปโดยความเป็นรูป ปรุงแต่งสังคตธรรมคือเวทนาโดยความเป็นเวทนา ปรุงแต่งสังคตธรรมคือสัญญาโดยความเป็นสัญญา ปรุงแต่งสังคตธรรมคือสังขารโดยความเป็นสังขาร ปรุงแต่งสังคตธรรมคือวิญญาณโดยความเป็นวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายเพราะปรุงแต่งสังคตธรรมจึงเรียกว่าสังขาร